สวัสดีครับ ผมอาจารย์แนทนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับวันนี้ วันนี้อาจารย์ก็มีเวลานะครับ หลังจากที่ว่างจากการตรวจดวงชะตาแล้วนะครับ ก็จะมาทำการพยากรณ์นะครับสำหรับชาวลัคนาราศีมังกรนะครับ ประจำเดือนมกราคมพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ แต่ก่อนที่จะไปเข้าการพยากรณ์นะครับ อาจารย์ก็ขอแจ้งข้อมูลนะครับ เพิ่มเติมสักสามข้อนะครับ ข้อแรกนะครับ ใครที่ยังไม่ทราบนะครับ ลัคนาราศีตัวเองหรือยังไม่ชัวร์นะครับ ก็สามารถแอดไลน์ Official Account มาหาอาจารย์ได้ที่ แอท ไซน์ สองศูนย์เก้า เอ แอล อาร์ แซด โอ นะครับ แล้วก็แจ้งเลยนะครับว่าอยากทราบลัคนาราศีนะครับ พร้อมทั้งแจ้งข้อมูลให้ครบทั้งสี่ข้อนะครับ หนึ่ง ชื่อ สอง วันเดือนปีเกิด สาม เวลาเกิดอันนี้จำเป็นมากนะครับ ถ้าไม่มีก็ต้องไปหามาให้เรียบร้อยก่อนนะครับ สี่ จังหวัดที่เกิดนะครับ ถ้าแจ้งข้อมูลครบทั้งสี่ข้อแล้วนะครับ รอสักครู่แล้วอาจารย์ก็จะผูกดวงลัคนาให้นะครับ แล้วก็จะแจ้งกลับว่าคุณอยู่ลัคนาราศีอะไรนะครับ จะได้นำข้อมูลตรงนี้นะครับ ไปเป็นประโยชน์ในการที่คุณจะไปเช็ค ดวงชะตานะครับ ไม่ว่าจะเป็นทางอาจารย์แนทดูดวง Channel ก็ดี หรือจะเป็นช่องทางไหนก็ได้นะครับ ก็สามารถใช้ลัคนาราศีของตัวเองนะครับ เพราะฉะนั้นมันก็จะมีความแม่นยำมากกว่าใช้ราศีตัวเองนะครับ เพียงแค่วันกับเดือนอย่างเดียวนะครับ ก็ชัดเจนนะครับ อาจารย์ก็แจ้งเป็นข้อมูลไว้นะครับ ข้อสองนะครับ ถ้าท่านใดนะครับ ต้องการที่จะตรวจดวงชะตาอย่างละเอียดนะครับ กับทางอาจารย์นะครับ ก็สามารถแอดไลน์ Official เข้ามาหาอาจารย์ได้ที่เดียวกันนะครับ ที่ แอท ไซน์ สองศูนย์เก้า เอ แอล อาร์ แซด โอ นะครับ หรือตามรายละเอียดด้านล่างนี้นะครับ ใครสะดวกสแกน คิว อาร์ Code ที่มุมนี้ได้เลยนะครับ ก็ รายละเอียดพอละแอดเข้ามานะครับ สำหรับคนที่ต้องการตรวจดวงชะตาอย่างละเอียดนะครับ ก็จะมีข้อมูลแจ้งเด้งแจ้งให้อยู่แล้วนะครับ ก็สามารถ อ่านรายละเอียดนะครับ ถ้าไม่เข้าใจอะไรก็สามารถพิมพ์ถามทาง ไลน์ Official เขาได้นะครับ อาจจะไม่ได้ตอบปุบปับทันทีนะครับ แต่ก็จะพยายามตอบให้ครบทุกคนทุกท่านนะครับ ก็อันนี้ก็แจ้งไว้ชัดเจนนะครับ เพราะว่า เดี๋ยวปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เนี่ยจะมีดาวใหญ่ถึงสามดวงนะครับ ไม่ว่าจะเป็นดาวราหูนะครับ ไม่ว่าจะเป็นดาว พฤหัสบดีนะครับ หรือแม้แต่จะเป็นดาวนะครับมฤตยูนะครับ ก็จะมีการยกย้ายราศีนะครับ ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเรายังไม่รู้พื้นชะตาของเราอย่างละเอียดนะครับ มันก็จะทำให้เราไม่ทราบนะครับ ข้อมูลว่าพอเราดาวเคลื่อนย้ายปุ๊บมันจะส่งผลอย่างไรกับพื้นชะตาเรานะครับ อันนี้ชัดเจนนะครับ แต่ในส่วนของข้อสองนี่นะครับ มีค่าใช้จ่ายนะครับ อยู่ที่ห้าร้อยบาทนะครับ ต่อหนึ่ง ดวงนะครับ ก็ใช้เวลาไม่เกินห้าสิบนาทีนะครับ ใครที่สนใจก็ติดต่อไปตามรายละเอียดที่ตามที่แจ้งไว้ก่อนหน้านี้ได้เลยนะครับ ข้อสามนะครับ ก็จะมี solution ใหม่นะครับ อีก solution หนึ่งนะครับ ก็คือเป็นการพยากรณ์ดวงชะตานะครับ แบบ วี ไอ พี นะครับ ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ สำหรับท่านที่ไม่ได้มีปัญหาเรื่องสภาพคล่องทางการเงินนะครับ สามารถมาสมัครใช้บริการช่องทางนี้ได้นะครับ เพราะคือจะเป็นการตรวจดวงชะตาอย่างละเอียดนะครับ ของปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับสำหรับดวงใครดวงมันนะครับ ถ้าใครสนใจนะครับ ก็ติดตามรายละเอียดได้ที่ อี พี สิบสอง นะครับ อาจารย์มีโพสต์ลงไปแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นก็ไปติดตามชมตรงนั้นได้เลยนะครับ หรือเข้าไปที่หน้า YouTube นะครับ หน้าแรกก็จะมีคลิปนี้อยู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นก็ไปศึกษาข้อมูลให้เข้าใจนะครับ แต่ถ้าหากสงสัยนะครับ ต้องการจะสอบถามก็สามารถสอบถามเข้ามาได้ที่ ไลน์ Official เขาเช่นเดียวกันนะครับ อาจารย์เปิดรับตั้งแต่ ยี่สิบสาม กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ จนถึง ยี่สิบสอง ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ ย้ำนะครับ สำหรับคนที่ไม่ได้มีปัญหาทางสภาพคล่องทางการเงินนะครับ ส่วนท่านที่มีปัญหานะครับ สภาพคล่องทางการเงินก็อย่าเพิ่งใช้บริการอันนี้นะครับ เพราะว่ามันมีค่าใช้จ่ายครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณก็สามารถใช้บริการในช่องทางที่หนึ่งได้นะครับ แล้วก็รู้ลัคนาราศีเสร็จปุ๊บ ก็ไปติดตามการพยากรณ์แบบภาพรวมนะครับ ในอาจารย์แนทดูดวง Channel ได้นะครับ อันนี้ไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับ โอเค คราวนี้กลับมาว่ากันในส่วนของการพยากรณ์นะครับ สำหรับชาวลัคนาราศีมังกรนะครับ ประจำเดือนมกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ ชาวลัคนาราศีมังกรนะครับ มีดาวประจำตัวก็คือดาวเสาร์นะครับ ดาวเสาร์โคจรนะครับ มาเป็นเกษตรนะครับตั้งแต่วันที่ ห้า ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม แล้วนะครับ ยาวไปจนถึง หนึ่ง มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ เพราะฉะนั้นก็ถือว่าเป็นมุมเป็นเกณฑ์ที่ดีนะครับ สำหรับชาวลัคนาราศีมังกรนะครับ คราวนี้ถ้ามาว่ากันในเรื่องการงานนะครับ ของชาวลัคนาราศีมังกรนะครับ ดาวเจ้าเรือนการงานก็คือดาวศุกร์นะครับ ดาวศุกร์นะครับ โคจรนะครับ มากลุ่มนะครับ ลัคนาตัวเองนะครับ อยู่ถึงวันที่ สิบแปด มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับกัมมะมากลุ่มลัคนาตัวเองนั่นหมายความว่าเป็นช่วงเวลาที่คุณมีงานมีภารกิจนะครับ ที่ต้องรับผิดชอบนะครับ มีงานนะครับที่ต้องดูแลนะครับ ตั้งแต่งานเล็กไปจนงานใหญ่ก็คือเอาง่ายๆว่ายุ่งเหยิงวุ่นวายเลยทีเดียว แต่ก็เป็นช่วงที่คุณต้องมีงานทำมีก็ต้องมีความรับผิดชอบสูงนะครับ ในหน้าที่การงานก็ค่อนข้างชัดเจนนะครับ แต่ก็อยู่ถึงแค่วันที่ สิบแปด มกราคมเท่านั้นนะครับ พอวันที่ สิบเก้า มกราคมไปจนถึง ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์นะครับ ดาวเจ้าเรือนการงานนะครับ ก็จะโคจรเข้าสู่เรือนภพวินาศนะครับ ก็จะมีการนะครับโคจรย้อนถอยหลังมาที่เรือนภพวินาศของพื้นดวงชะตานะครับ ตั้งแต่ สิบเก้า มกราคมไปจนถึง ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ กัมมวินาศนะครับ นั่นหมายความว่าช่วงเวลานี้ก็มีเกณฑ์ที่จะเปลี่ยนแปลงเรื่องงาน ปรับเปลี่ยนเรื่องงานนะครับ โยกย้ายงาน โยกย้ายตำแหน่ง ย้ายบริษัท ก็ค่อนข้างชัดเจนนะช่วงเวลานี้นะครับ ก็ขอให้ชาวลัคนาราศีมังกรนะครับ ตั้งสติให้ดีๆนะครับ แต่อย่างหนึ่งก็ถือว่ายังเป็นมุมที่ดีนะครับ เพราะดาวพฤหัสบดีก็ถือว่าณช่วงเวลานี้ก็ยังโคจรนำหน้าลัคนาตัวเองนะครับ เป็นปากเป็นสุญญพาหะนะครับ ก็ถือว่ายังเป็นมุมที่ดีนะครับ ของชาวลัคนาราศีมังกรทุกๆคนนะครับ คราวนี้ถ้ามาพูดถึงเรื่องการเงิน การเงินจะเป็นยังไงนะครับ ดาวเจ้าเรือนการเงินของชาวลัคนาราศีมังกรนะครับ ก็คือดาวราหูนะครับ ดาวราหูนะครับ โคจรอยู่ในเรือนภพปุตตะนะครับ ได้ตำแหน่งนิจนะครับ ก็คือเป็นจุดเสื่อมของพื้นดวงชะตา นั่นหมายความว่าชาวลัคนาราศีมังกรที่ผ่านมานะครับ ถ้าพูดง่ายๆเลยตั้งแต่ช่วง สิบ กันยายน ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ มาจนถึงปัจจุบันนี้นะครับ แล้วก็จะต่อเนื่องไปจนถึงวันที่ สามสิบ มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ ก็ถือว่าการเงินเป็นอะไรที่ค่อนข้างจะหนักหนาสาหัสแล้วก็เหนื่อยมากนะครับสำหรับชาวลัคนาราศีมังกรนะครับ แต่ก็อย่างที่อาจารย์ได้บอกไปแล้วนะครับว่าคือจะเหนื่อยมากเหนื่อยน้อยหรือจะมีผลกับคุณมากน้อยอย่างไรก็ขึ้นอยู่กับพื้นดวงชะตาเดิมนะครับ แต่ถ้าเป็นภาพรวมเนี่ยมีปัญหาเรื่องการเงินก็ค่อนข้างชัดเจนนะครับของชาวลัคนาราศีมังกรนะครับ แต่ก็รออีกไม่นานนะครับ เพราะว่าการพยากรณ์นี้เป็นการพยากรณ์ของเดือนมกราคมนะครับ มกราคมกุมภามีนา เมษา พูดถึงก็ก้ำกึ่งนะครับ อยู่ประมาณสองเดือนนิดๆเองนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็อาจารย์ก็เป็นกำลังใจให้ชาวลัคนาราศีมังกรทุกๆคนนะครับ ก้าวผ่านวิกฤตนะครับในครั้งนี้ไปให้ได้นะครับ อาจารย์ก็มองว่าอย่างน้อยคุณก็มีเวลานะครับ ที่จะรู้ว่าโอเค การเงินมันมีเกณฑ์ที่จะมีปัญหาอย่างต่อเนื่องนะครับ แต่ยังไงอาจารย์ก็มองว่าชาวลัคนาราศีมังกรเนี่ยก็ต้องเรียกว่าปรับตัวปรับสภาพได้แล้วนะครับ เพราะว่าอะไร เพราะว่ามันมีผลมาตั้งแต่ สิบ กันยายน ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นมาถึงป่านนี้ก็ปีเศษๆแล้วนะครับ ในวันที่อาจารย์พยากรณ์เนี่ยนะครับ จริงๆก็ตรงกับวันที่นะครับ ยี่สิบห้า กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ อย่างไรก็แล้วแต่ชาวลัคนาราศีมังกรนะครับ ที่ได้ฟังคลิปนี้แล้ว คุณก็ยังมีเวลาประมาณ ห้า เดือนกว่านะครับ ในการที่จะเตรียมความพร้อมนะครับ อีกระลอกหนึ่งนะครับ แต่อย่างไรก็แล้วแต่นะ อาจารย์มองว่าคือเหตุการณ์เนี้ยมันเกิดขึ้นมาพักหนึ่งแล้ว ร่วมปีแล้วนะครับ ปีเศษๆแล้วนะครับ แต่ถ้าไปถึงช่วงมกราที่อาจารย์พยากรณ์ประจำเดือนมกราก็ถือว่าเป็นช่วงที่ใกล้จุดที่ดาวราหูจะโคจรยกย้ายไปแล้วนะครับ ก็ถือว่าชาวลัคนาราศีมังกรอีกไม่นานนะครับ ก็ถือว่าจะเป็นมุมที่ดีนะครับสำหรับชาวลัคนาราศีมังกรทุกๆคนแล้วนะครับ อาจารย์ก็ขอเป็นกำลังใจแล้วก็เอาใจช่วยนะครับ แล้วก็ขอให้ชาวลัคนาราศีมังกรสู้ให้เต็มที่นะครับ เพราะว่าวิกฤตไม่ว่าจะเป็นในเรื่องนะครับ ดวงดาวการเงินได้โคจรได้จุดเสื่อมก็ดี หรือแม้แต่จะเป็นนะครับ สถานการณ์ปัจจุบันก็คือการระบาดของโควิด สิบเก้า นะครับ เศรษฐกิจก็ดีนะครับ ก็มีผลทั้งสิ้นนะครับ ยังไงก็ขอให้ชาวลัคนาราศีมังกรทุกคนสู้ๆนะครับ อาจารย์มองว่ายังไงก็มีมุมที่ดีแล้วก็มีเกณฑ์ที่จะผ่านไปได้นะครับ อาจจะเหนื่อยหน่อยเหนื่อยอยู่แล้วครับ เพราะช่วงนี้ดาวเสาร์เองก็โคจรมานะครับ กลุ่มลัคนาตัวเองด้วยบวกกับดาวศุกร์นะครับ ก็จรมาร่วมนะครับ กลุ่มลัคนาตัวเองด้วยเช่นกันนะครับ ก็คือมาร่วมเสาร์นะครับ เป็นเส้นศัตรู เพราะนั้นคือถามว่าถ้าเรื่องการเงินนะมันมีเกณฑ์ชัดเจนอยู่แล้วนะครับ อีกหนึ่งเรื่องถ้ามาว่ากันเรื่องต่อไปนะครับ เกี่ยวกับเรื่องคู่ครองก็ดีหุ้นส่วนก็ดีนะครับ ดาวเจ้าเรือนคู่ครองของชาวลัคนาราศีมังกรก็คือดาวจันทร์นะครับ คราวนี้ถ้าเราพูดถึงเรื่องความรักมุมนี้จะมีปัญหาไหมอาจารย์มองว่ามันมีเกณฑ์ที่จะมีปัญหาก็ค่อนข้างชัดเจนนะครับ ก็คืออยู่ในช่วงนะครับ ต้นเดือนจนถึงวันที่ สิบแปด มกราคมนะครับ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ เพราะฉะนั้นช่วงเวลานี้เองนะครับ จะคุยจะพูดอะไรนะครับ หรือนะครับ ถ้าไม่อยากให้ความรักหรือมีปัญหานะครับ ก็ถ้อยทีถ้อยอาศัยกันนะครับ อาจารย์มองว่าช่วงเวลานี้ก็ถือว่าเป็นช่วงเวลาที่อาจจะเป็น จุดทดสอบนะครับ บททดสอบสั้นๆนะครับ ในช่วงนี้นิดเดียวเองเท่านั้นนะครับ ก็ขอให้ชาวลัคนาราศีมังกรสู้ๆนะครับ อย่างไรก็แล้วแต่นะครับ เรารู้แบบนี้แล้ว อ๋อ ช่วงเวลานั้นมันไม่ราบรื่น เราก็พยายามประคับประคองหรือเราก็รู้แล้วว่าเราจะต้องทำอย่างไรนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นอย่างที่อาจารย์บอกนะครับ คนทุกคนนะครับ มีทั้งจุดดีจุดเด่นจุดด้อยนะครับ แล้วก็มีเขาเรียกว่าจุดอ่อนในพื้นดวงชะตานะครับ เพราะฉะนั้นคือถ้าอยากนะครับรู้ดวงชะตาของคุณอย่างละเอียดนะครับ ก็อย่าลืมนะครับ แอด ไลน์ Official มหาอาจารย์ได้ที่ แอท ไซน์ สองศูนย์เก้า เอ แอล อาร์ แซด โอ นะครับ ทุกคำถามก็มีคำตอบให้นะครับ จะได้รู้ว่าเราควรจะต้องระมัดระวังอะไรในพื้นดวงเราเป็นพิเศษนะครับ ก็ชัดเจนนะครับ คราวนี้ถ้ามาว่ากันในส่วนของเรื่องโรคภัยไข้เจ็บนะครับ ของชาวลัคนาราศีมังกรนะครับ ประจำเดือนมกราคม พุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ ก็มีอีกมุมหนึ่งก็ค่อนข้างชัดเจนนะครับ ว่ามีเกณฑ์นะครับ แต่นะครับ ในส่วนของดาวเจ้าเรือนนะครับ มรณะนะครับ ก็โคจรเข้าสู่เรือนภพวินาศนะครับ ในช่วง สิบหก ธันวาจนถึง สิบสาม นะครับ มกราคมนะครับ มันมุมนี้มันก็จะมองได้ว่านะครับ ชาวลัคนาราศีมังกรก็ยังถือว่าเขาเรียกว่าโรคภัยไข้เจ็บมาเบียดเบียนก็ทำอะไรได้ยากนะครับ เพราะเป็นช่วงที่เขาเรียกว่าค่อนข้างจะเข้มแข็งแข็งแรงนะครับ อยู่ทีเดียวนะครับ ช่วงเวลานี้ นะครับ แต่อย่างไรก็แต่อย่าลืมนะครับ ช่วงเวลาที่ดาวเจ้าเรือนกัมมะมากลุ่มลัคนาตัวเองเนี่ย มันงานมันสมมารุมมาตุ้มเข้ามาเนี่ย ก็อย่าลืมพักผ่อนนะครับ ให้เพียงพอนะครับ และที่สำคัญนะครับสถานการณ์ปัจจุบันนะครับ โควิด สิบเก้า นะครับ ก็ถือว่ายังเป็นอะไรที่ค่อนข้างสุ่มเสี่ยงนะครับ เพราะวันที่อาจารย์บันทึกรายการก็ตรงกับวันอาทิตย์นะครับ ที่ ยี่สิบห้า กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ ยังถือว่าเป็นอะไรที่ค่อนข้างสุ่มเสี่ยงอย่างมาก ที่สำคัญอย่าลืมนะครับ การ์ดต้องอย่าตกนะครับ save ตัวเราเอง save คนอื่นนะครับ ช่วยลดภาระให้บุคลากรทางการแพทย์ชัดเจนนะครับ ตอนนี้เราก็อย่าเพิ่งไป โมโหหรืออะไรยังไงเลยครับ สิ่งหนึ่งที่เราจะต้องทำณชั่วโมงนี้นะครับ นาทีนี้เลยนะครับ ที่ดีที่สุดก็คือ การ protect ตัวเราเองนะครับ ดูแลตัวเราเองให้ดีนะครับ พร้อมทั้งคนรอบข้างของเรานะครับ เพราะฉะนั้นมันก็จะปลอดภัยนะครับ จากโควิด สิบเก้า ชัดเจนนะครับ อาจารย์ก็นะครับ หวังเป็นอย่างยิ่งว่านะครับ การพยากรณ์นะครับสำหรับชาวลัคนาราศีมังกรนะครับ ประจำเดือนมกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ จะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับสำหรับชาวลัคนาราศีมังกรทุกๆคนนะครับ แต่ไงอาจารย์ก็มองว่าถ้ามองมุมกว้างเนี่ย ดาวเสาร์ดาวประจำตัวนะครับ ของชาวลัคนาราศีมังกรนะครับ โคจรมากลุ่มลัคนาตัวเองนะครับ อย่างน้อยนะครับ ก็ยังมีมุมที่ดีนะครับ มีเกณฑ์ที่ดี มีเกณฑ์ที่จะมีความมั่นคงนะครับ ก็ค่อนข้างชัดเจนนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ก็สู้กันต่อไปอีกนิดนึงนะครับ อย่างไรก็แล้วแต่อาจารย์มองว่ามันมีมุมที่ดี อาจจะมีอะไรที่เข้ามาขัดขวาง เข้ามาทำลายท้อแท้ได้ ท้อได้แท้ได้นะครับ แต่ก็อย่าตานนะครับ เราตั้งหลักได้เรารีบลุกขึ้นแล้วก็สู้นะครับ ให้เต็มที่นะครับ อาจารย์มองว่ายังไงก็มีมุมมีเกณฑ์ที่ดีนะครับสำหรับชาวลัคนาราศีมังกรทุกๆคนนะครับ สุดท้ายนี้ก็ขอให้ชาวลัคนาราศีมังกรนะครับ โชคดีแล้วก็นะครับปลอดภัยจากโควิด สิบเก้า ทุกๆคนนะครับ แล้วก็ขอให้หน้าที่การงานนะครับเจริญรุ่งเรืองนะครับ การเงินก็ถือว่ายังเป็นอะไรที่นะครับเหนื่อยนะครับ แต่ก็จะใกล้ถึงเวลาที่จะปลดล็อกเต็มทีแล้ว ก็ขอให้ ชาวลัคนาราศีมังกร สู้ๆนะครับ แล้วก็โชคดีทุกๆท่านนะครับ วันนี้เราขีดชะตาชีวิตของเราเองได้ด้วยการทำความดีละเว้นจากความชั่ว สวัสดีครับ